ร้านนี้ตั้งใจอยากจะให้เป็นคนเชียงใหม่ครับได้ได้ลองกินเนื้อเกรดพรีเมียมเนื้อ เอ ห้า นะครับเนาะในราคาที่ไม่แพง
ผมนัทครับผมเป็นเจ้าของร้าน Kirin Grill เลยครับผมส่วนอันนี้เพื่อนครับเป็นหุ้นส่วนด้วยกัน
ครับผมต้นนะครับเป็นหุ้นส่วนร้าน Kirin Grill ครับ
ร้านของเราจะใช้เนื้อไทยหมดเลยนะครับผมเป็นไทยไทย French ครับเป็นหลักแล้วก็จะมีไทยวากิวมาบ้างแล้วก็มีเนื้อญี่ปุ่นบ้างครับผมที่นำเข้ามาครับ
ครับก็มีปกติจะมีเซตเนื้อพรีเมียมเนาะแล้วก็จะมี เมนูแนะนำก็คือคารุบิครับซึ่งคนสั่งเยอะรสชาติคารุบิก็จะเป็นสำหรับคนที่กินเนื้อง่ายๆครับส่วนมากร้อยละแบบเก้าสิบกินแล้วจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะอร่อยครับแล้วก็กินง่ายครับแล้วก็ไม่ไม่มีกลิ่นแรงจุดเด่นสำหรับจุดเด่นร้านก็คือ เนี่ยครับเราขายเนื้อในราคาที่ไม่แพงมากเลยในคุณภาพที่เกรดสูงถึงพรีเมียมอะไรเงี้ยครับเนาะแล้วก็การตกแต่งร้านอะไรเงี้ยครับเป็นสไตล์ สตรีทคอนเทนเนอร์เป็นแนวกึ่งกึ่งวัยรุ่นไม่ได้แต่งเป็นพรีเมียมจ๋าอะไรเงี้ยครับแล้วก็บรรยากาศร้านก็จะให้ความสะดวกสบายไม่แออัด
แล้วเราจะเน้นช่วยคนไทยด้วยช่วยฟาร์มไทยด้วยในการเอาเนื้อโคขุนแบบไทย French มาเข้ามาขายในที่ร้านเนาะอย่างที่บอกครับก็คือจุดเด่นของเราคืออยากให้คนได้กินเนื้อที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้เราเลย import เนื้อจากญี่ปุ่นมาเพราะว่า ตอนนี้เนื้อญี่ปุ่นกำลังมาแรงพอสมควรเราก็เลยคิดว่าเราพยายามจะหาที่ดีที่สุดแล้วก็ในราคาที่ ที่เหมาะสมในจะขายเราขายเพียงแค่จานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเป็นเนื้อคาโกชิมะวากิว เอ ห้า ครับผม ครับตัวนี้จะเป็นตัวหลักของเราเลย
เราไม่ได้เด่นแค่เนื้ออย่างเดียวเนาะเราจะมีพวกของกินเล่นอะไรพวกนี้ครับแล้วก็อย่างข้าวผัดมันเนื้ออะไรพวกนี้ครับเนาะก็เป็นสูตรที่ทางร้านเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองก็คือเป็น มี ความรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกับร้านอื่นแน่นอนครับ
น้ำจิ้มเราจะมีทั้งหมดสาม สามน้ำจิ้มเนาะแล้วก็จะมีพลัสเข้ามาอีกหนึ่งน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มสามรสครับร้านของเราก็ไม่ได้มีแค่เนื้ออย่างเดียวเนาะเราก็ยังมีหมูด้วยครับผมหมูเราก็จะมีทั้งหมูสามชั้นนะครับสันคอแล้วก็มี สันคอคุโรบุตะก็มีครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ที่เด็ดเหมือนกันก็คือจะเป็นสันคอพรีเมียมครับจะเป็นรสชาติออกสันคอแท้ย่างเนี่ยครับรสชาติจะนุ่ม
ร้านเราอยู่ตรงสี่แยกลมโชคเนาะเลี้ยวซ้ายมาทางจะไปเจ็ดร้อยปีนะครับก็ก็เจอโรงแรม Y Resident ครับเลี้ยวซ้ายตรงหลังโรงแรม Y Resident ครับแล้วก็เข้ามาจะเจอป้ายร้านอยู่ทางขวามือครับเลี้ยวเข้าซอยมาถึงเลย
ถ้าตอนนี้ใคร ในจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนาะอยากสัมผัสรสชาติเนื้อคารุบิของร้านเราฮารามิของร้านเราแล้วก็ตัว signature ของร้านเราจะมีสองตัวก็คือ คาโกชิมะวากิว เอ ห้า นะครับผมจานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับแล้วก็ลูกเต๋าพรีเมียมกำลังมาแรงจะแซงเนื้อวากิวญี่ปุ่นแล้วครับผมตัวนี้ย่างให้สุกทั้งหกด้านรับรองนุ่มครับผม
ฟินแน่นอน
ครับต้องมาลองครับผม Kirin Grill นะครับผมสาขาลมโชคครับ